สามารถติดตามนิยายเรื่องอื่นๆของแมวดำได้ที่ Readawrite เมฟอีบุ๊ก Tunwalai แล้วก็ Dek-d นะ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ
สกายนาวา EP 2 21.16 นาที ผมกวาดสายตามองไปรอบๆด้วยความตื่นเต้น ทุกๆอย่างสำหรับผมนั้นมันแปลกใหม่มาก มากจนไม่สามารถหยุดความสนใจได้ ทางนี้เว้ย เสียงของไอ้ใหม่หนึ่งในกลุ่มของไอ้สกายดังขึ้น มือหนาจึงจับข้อมือผมไว้แน่น พลันดึงให้เดินตามไปที่โต๊ะ VIP มาช้านะมึง ไอ้ใหม่เอ่ยทัก แต่ไอ้สกายกลับไหวไหลไม่สนใจ พลันดึงผมให้นั่งลงข้างๆมัน แล้วไหนไอ้คิงวะ ไม่มาเหรอ มันเป็นเด็กดีว่ะ พอไอ้สกายพูดจบ ทั้งโต๊ะก็ต่างหัวเราะขำออกมา ไอ้เหี้ยเนี่ยจะเห่อว่าที่เมียมันเกินไปป่ะ ไอ้น้ำหนึ่งเอ่ยว่าเพื่อนไม่จริงจัง พลางหันไปซุกคอเด็กของมัน แล้วมึงอะ ไอ้ใหม่พยักหน้ามาทางผม กูติดเลี้ยงข้าวมัน เลยพาแม่งมาด้วย ผมปลายตามองไอ้สกายอย่างหาเรื่อง มึงพูดเองเถอะว่าจะเลี้ยงข้าวกู ผมได้แต่คิดในใจ และหันมองไปยังชั้นล่าง เบต้า อัลฟามากมายกำลังเต้นกันอย่างสนุก แต่ดูเหมือนในนี้จะมีโอเมก้าด้วย สกาย ครีมคิดถึงสกายนะ ผมหันมองเจ้าของเสียงหวานอ้อนนั่น เป็นโอเมก้าสาวสวยมาก หน้าอกหน้าใจก็ ผมก็มาแล้วนี่ไง ท่านแขนแกร่งกอดรัดเอวคนข้างๆ พลันซุกหน้าจูบลำคอขาวนั่น เหมือนโลกนี้มีเพียงเราสอง ไม่สนใจผมที่นั่งมองปริบๆอยู่ข้างๆ วิถีอัลฟาเหรอ แดกเหล้าไหม ผมหลุดออกจากภวังค์ความสนใจไอ้สกาย หันไปสนใจไอ้ใหม่ ไม่เอา กูไม่เคยกิน ผมบอกปัดไป งั้นเอาแบบอ่อนๆ มันบอกพลางสั่งเด็กเสิร์ฟ เพียงไม่นานอาหารและเครื่องดื่มสีสวยที่มันสั่งมาให้ผม มาวางไว้ตรงหน้า กลิ่นหอมของอาหารตรงหน้าทำให้ผมกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ ก็เมื่อเย็นผมไม่ได้กินอะไรมาเลย เลิกเรียนก็ถูกไอ้สกายลากไปที่คอนโด แล้วลากมานี่ ลองดิ อร่อย ไอ้น้ำหนึ่งเอ่ยพลางส่งแก้วน้ำสีสวยมาให้ผม ผมก็รับมาถือไว้งงๆ โดยมีสายตาของไอ้สกายปลายตามองข้างๆ ผมมองมันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยกขึ้นจิบ อร่อย เห็นไหม จบคำพูดของไอ้ใหม่ ผมก็ดื่มทีเดียวเกือบหมด ก่อนจะได้ยินเสียงร้องห้ามของเพื่อนสองคน ผิดจากสายตาของคนข้างๆ ที่มองอย่างพอใจ ซ่านะมึง ผมหันมองไอ้สกายปริบๆ ทำไมอยู่ๆภาพของมันถึงแยกออกเป็นสอง แดกน้ำเปล่าก่อน ผมรับแก้วน้ำเปล่ามาจากไอ้สกาย ดื่มอึดใหญ่ พลันซบหัวกับไหล่แก่ง หัวมันหนักจัง ผมเป็นอะไรไป คออ่อนแล้วเสือกเก่งอีก ผมได้ยินเสียงไอ้สกายดังขึ้น แต่มันมึนหัวจนไม่รับรู้อะไร ทำไมร่างกายมันรู้สึกร้อนแบบนี้นะ ลำคอก็แห้งเหมือนไม่เคยแตะน้ำ รู้สึกปั่นป่วนในท้องยังบอกไม่ถูก กูว่ามันเมาแล้วว่ะ เสียงของไอ้น้ำหนึ่งดังขึ้น ฝ่ามือหนาเย็นเฉียบของไอ้สกายสัมผัสข้างแก้ม เสยปลายคางผมขึ้นสบตากัน เมาแบบนี้แหละดี กูจะได้ทำอะไรอะไรได้สะดวก ผมไม่เข้าใจกับคำพูดของมัน ภายในหัวมันมึนไปหมด ไอ้ร่างกายนี่ก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆ ความต้องการบางอย่างพลันกัดกิน ทำได้เพียงสบดวงตาสีแดงสดนั่นอย่างหลงใหล สกาย นาวา ep3 อึก คิ้วเรียวขมวดเข้าหากันแน่น เมื่อขยับร่างกาย ความเจ็บก็พลันแล่นไปทั่วร่าง ผมค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ภาพของห้องสีชมพูอ่อน และกลิ่นหอมที่ชวนให้ปวดหัว ทำไมมันถึงปวดไปหมดทั้งตัวแบบนี้ ร่างกายผมรู้สึกระบมไปหมด มึงตื่นแล้วเหรอ ผมเบิกตากว้าง พลันหันไปมองเจ้าของเสียง ไอ้สกายเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยผ้าเช็ดตัวผืนเดียว ท่าทางสบายๆนั่นต่างจากผม เกิดอะไรขึ้น มึงกับกู เราเอากัน คำพูดของไอ้สกายทำให้เลือดในกายผมชาวาบ สภาพของผมตอนนี้ ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าเมื่อคืนเกิดเรื่องขึ้นจริงๆ ไม่ ไม่อะไร ผมเงยหน้ามองไอ้สกาย สีหน้าไม่ทุกข์ร้อนของมันทำให้ผมรู้สึกไม่ดี กูไม่ควรมาที่นี่ เรื่องมันเกิดไปแล้ว มึงจะคิดอะไรมากวะ ไอ้สกายพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด นั่นทำให้ผมกัดริมฝีปากแน่น สำหรับมันอาจจะไม่เดือดร้อน แต่สำหรับผม มันไม่ควรเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น กูจะกลับบ้าน หมับ เดี๋ยวก่อน มึงไม่เจ็บเหรอ มือหนาดึงผมเข้าไปเผชิญหน้ากันตรงๆ สายตาว่างเปล่าไม่รู้สึกอะไรของมัน ทำไมมันกวนใจผมแบบนี้นะ ปล่อยกู ผมบอกมันพยายามแกะมือหนาออกจากต้นแขน กูจะไปส่ง ไม่ต้อง ด้วยเพราะเรื่องว่าบ้านี่ทำให้ผมเผลอตวาดเสียงใส่ไอ้สกายไป นั่นทำให้มันหรี่ตาจ้องหน้าผมอย่างกดดัน ดวงตาของมันพลันเปลี่ยนเป็นสีแดงสด อย่าทำให้กูโมโห ไปแต่งตัว กูจะไปส่ง เสียงเข้มกดต่ำในลำคอ สายตาของมันบ่งบอกว่าเอาจริง และห้ามขัดใจมันเด็ดขาด ผมนิ้วหน้าเจ็บ เมื่อไอ้สกายบีบต้นแขนผมแรงมากขึ้น ไอ้สกาย กูเจ็บ เจ็บก็ดี มึงจะได้จำว่าอย่าขัดใจกู ผมเม้มริมฝีปากแน่น ไอ้สกายเริ่มใช้นิสัยของอัลฟากับผม ถึงผมจะรู้ว่ามันเป็นคนแบบไหน แต่ผมไม่เคยจำเลยสักครั้ง แค่มันทำดีด้วย เห็นผมเป็นเพื่อน ก็หลงเข้าใจว่ามันไม่เหมือนอัลฟาคนอื่น ทั้งๆที่มันก็อาจจะไม่ต่างกับอัลฟาคนอื่น ผมยอมทำตามที่ไอ้สกายบอก คือยอมให้มันขับรถมาส่งผมที่บ้านตามที่มันบอก ตลอดทางที่มาไม่มีใครพูดอะไรสักคำ มีแต่ความเงียบเท่านั้น นาวา พอลงจากรถ เสียงของพี่ก็ดังขึ้น พี่นาวินยืนยิ้มให้อยู่ตรงหน้าบ้าน พี่ชายที่ทำงานหนักส่งผมเรียน ทำทุกอย่างแทนพ่อแม่ที่เสียไป นั่นเพื่อนเหรอ ผมชะงักนิ่งเมื่อพี่นาวินถามถึงคนด้านหลัง ครับ มันชื่อสกาย ผมแนะนำไอ้สกายให้พี่นาวินรู้จัก ซึ่งพี่นาวินเองก็ยกยิ้มให้บางๆ พลางเดินไปตบไหล่ไอ้สกาย ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันชื่อนาวิน เป็นพี่นาวา ครับ ไอ้สกายยกยิ้มให้พี่นาวินบางๆ ผมคิดว่ามันจะทำนิสัยไม่ดีใส่พี่ผมซะอีก เพราะก่อนหน้านี้ มันก็เพิ่งทำใส่ผม เข้ามาก่อนสิ ไอ้สกายมันมีนัดที่อื่นแล้ว ผมรีบตัดบทคำชวนของพี่ ทำให้ไอ้สกายหันมองผมด้วยสายตาไม่พอใจ ผมจึงก้มหน้ามองพื้น เพราะไม่อยากมองหน้ามันตอนนี้ งั้น ครับ เอาไว้ครั้งหน้า ผมจะมาทานข้าวด้วย มันบอกพี่ผมพร้อมรอยยิ้มเป็นมิตร งั้นก็ได้ พี่นาวินยิ้มรับบางๆ พลันรับไหว้ของไอ้สกาย อัลฟาข้างๆผมเดินกลับไปที่รถ พลันขับรถออกไปด้วยความเร็ว ส่วนผมนั้นได้แต่ปลายตามองมัน ผมแค่รู้สึกแปลกๆ กับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เลยไม่อยากจะมองหน้ามันตอนนี้ พี่จะกลับมากี่วัน ผมและพี่นาวินเดินเข้าไปในบ้านพร้อมกัน จังหวะการเดินนั้น ผมพยายามทำให้มันปกติที่สุด เพราะไม่อยากให้พี่จับได้ ผมไม่อยากให้พี่รู้เรื่องเมื่อคืน ผมกลัวพี่นาวินจะเป็นห่วง ถึงแม้ร่างกายของเบต้าไม่แข็งแรงพอรับน้ำเชื้อของอัลฟาได้ แต่มันก็ไม่ควรเกิดขึ้น พี่คงอยู่ได้สัก 1-2 วัน พี่นาวินเอ่ยบอกพลางเดินเข้าครัวเพื่อไปทำอาหาร แล้วมึงล่ะ ยังไงบ้าง ผมสบายดีครับ ผมตอบพี่ไปแค่นั้น อยากถามพี่นาวินนะว่าทำงานอะไร ชีวิตเป็นยังไงบ้าง แต่ปากมันหนักจนไม่สามารถพูดออกไปได้ พี่กูสบายดี งานก็ไม่ได้หนักอะไร แค่คอยดูแลลูกชายเจ้านาย ผมเม้มริมฝีปากแน่น พลางเดินช้าๆเข้าไปช่วยพี่นาวิน ผมจะหางานทำ มึงมีหน้าที่เรียนก็พอ มือหนาลูบหัวผมเบาๆ ตั้งแต่พ่อแม่เสียไป พี่นาวินก็เป็นเสาหลักของบ้าน ดูแลผมทุกอย่าง เรื่องที่ผมแอบไปทำงานพิเศษหลังเลิกเรียน จะให้พี่นาวินรู้ไม่ได้ เสร็จแล้วไปทานข้าวกัน ผมยิ้มรับบางๆ แล้วช่วยพี่นาวินยกกับข้าวไป แล้วสองคนพี่น้องทานข้าวไปก็หาเรื่องนั่นนี่คุยกันไปเรื่อย จนทานข้าวอิ่มจึงแยกย้ายกันกลับขึ้นห้องตัวเอง ผมที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จเดินมามองตัวเองในกระจก รอยแดงตามลำคอและร่างกาย เป็นเครื่องยืนยันอย่างดี ว่าเมื่อคืนนี้ผมกับไอ้สกาย เราสองคนมีอะไรเกินไปกว่าเพื่อน ไม่น่าดื่มไอ้เครื่องดื่มบ้าๆนั่นเลย ถ้าผมไม่ลองเครื่องดื่มนั่น เรื่องทุกอย่างก็คงไม่เกิดขึ้น จะโทษไอ้สกายฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ แล้วผมจะไปมองหน้ามันยังไง จะให้ทำตัวปกติอย่างนั้นเหรอ พอพอเลิกคิดเถอะ ผมสะบัดหัวไล่ความคิดของตัวเอง พลางเดินไปล้มตัวลงนอน โอ๊ย พอผมล้มตัวลงนอน ช่องทางที่ไม่เคยผันเรื่องอย่างว่า ก็พลันเจ็บขึ้นมาทันที แม่งเอ้ย ผมสบลอดไรฟันอย่างหงุดหงิด จากอาการเจ็บพลันเปลี่ยนเป็นปวดตุบๆ จนต้องกัดฟันลากร่างกายตัวเองไปคว้ายาแก้ปวดมาตบเข้าปาก แล้วค่อยๆล้มตัวลงนอนช้าๆ พรุ่งนี้จะไปเรียนไหวไหมวะ เช้าวันรุ่งขึ้น เช้านี้ผมตื่นสายกว่าปกติ นั่นเพราะผมรู้สึกปวดตัว และเจ็บลำคอเหมือนไม่ค่อยดี ท่าทางมึงดูไม่ดีนะ ป่วยไหมเนี่ย พี่นาวินถามพลางเดินเข้ามาจับหน้าผาก ก่อนจะไปจับหน้าผากตัวเอง ตัวมึงร้อนๆนะ สีหน้าพี่นาวินดูเป็นห่วงผมมาก ผมจึงยกยิ้มให้ไปบางๆ ผมไม่เป็นไรหรอกครับ กินยาเดี๋ยวก็หาย ผมบอกไปแค่นั้น และตบยาแก้ปวดลดไข้เข้าปาก กูว่ามึงหยุดเถอะ ไม่เป็นอะไรจริงๆ ผมแข็งแรงจะตาย ผมบอกพี่นาวินไปพลางโชว์กล้ามให้ดู ก่อนจะได้รับฝ่ามือเรียวตบหัวแทน มีแต่กระดูก ผมยิ้มขำ พี่นาวินส่ายหน้าไปมา ถ้ามึงรู้สึกไม่ดี ก็ขอหยุดนะ อย่าฝืน หรือโทรมาหากู กูจะได้ไปรับ ครับ งั้นผมไปเรียนก่อนนะ หลังจากไหว้พี่นาวินเสร็จ ผมก็เดินออกจากบ้าน มาที่ป้ายรถเมล์ที่ผมนั่งมาเรียนประจำ อาการเจ็บช่องทางตรงนั้นยังไม่จางหาย เวลานั่งมันทรมานมาก แต่ผมก็พยายามฝืน จนรถเมล์มาถึงที่หมาย ทุกการก้าวเดินมันยากจริงๆ ไอ้นาวา เป็นไรวะ เสียงของไอ้น้ำหนึ่งเอ่ยถาม สีหน้าของมันดูสงสัยมาก กูไม่ค่อยดี แล้วมาเรียนทำไม ก่อนจะสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงของไอ้สกายดังขึ้นจากทางด้านหลัง ผมยืนนิ่งอยู่กับที่ จนไอ้สกายเดินเข้ามาอยู่ตรงหน้า สีหน้ามันดูปกติดีทุกอย่าง ไม่ได้มีอะไรแปลกไปจากเดิม ก็มันเป็นอัลฟานี่ เรื่องแบบนี้คงเป็นเรื่องปกติสำหรับมัน กูไม่อยากขาดเรียน ผมบอกมันไปแค่นั้น โดยไม่มองหน้ามัน ซึ่งไอ้สกายก็ทำเพียงกอดอกยืนมองผมนิ่งๆ ก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ ก้มหน้ากระซิบข้างๆหู ให้เราได้ยินกันแค่สองคน มันก็แค่เซ็ก ไม่ได้มีความสำคัญอะไร ขนาดที่มึงต้องเก็บไปคิดมาก คำพูดไม่สนใจอะไรของมัน เหมือนมีดนับพัน ที่กรีดใจผมให้เจ็บเล่น นั่นสิ มันก็ทำแบบนี้กับทุกคนที่มันนอนด้วย ก็แค่เซ็ก